นี่ครับ หมากมันจะเป็นแบบเนี้ย หมากมันจะเป็นลูกยาวๆแบบนี้เขียวๆแบบนี้ครับ เขียวแบบนี้แล้วรสชาติมันก็ออกเปรี้ยวๆใช่เอาหอมหอมด้วยนิดนึงครับ
อย่างนี้เหรอ หนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้น หอมด้วย จับ
นี่ประมาณนี้
เนี่ยไหนคนดูดิอย่างนี้นะโอเค
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม โอชิ วันนี้ครับได้ตะลิงปิงมานะครับนี่ อยู่ที่บ้านสวนนะครับตอนนี้เราเอาตะลิงปิงครับ เก็บมาได้เยอะอยู่นะอยู่นี่ประมาณโลนึงโลกว่าๆครับประมาณโลนิดๆครับเดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำกินนะครับ นี่ครับ ล้างทั้งหมดนะครับไม่น้อยๆเผื่อคนอื่นกินด้วย ครับนี่เปิดน้ำใส่เลย ทำการล้างแล้วก็คัดลูกที่มันเสียออกนะครับ
ประโยชน์ของตะลิงปิงนะครับมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการอักเสบของลำไส้ โรคริดสีดวงทวารหนัก โรคเกาต์และโรครูมาตอยด์และไขข้ออักเสบได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและสามารถแก้ร้อนในแก้อาการกระหายน้ำและมีส่วนช่วยในการละลายเสมหะในคนที่มีอาการเจ็บคอมีเสมหะ ให้มีความรู้สึกชุ่มคอมากขึ้นนะครับ
สเต็ปซิลดีๆนะครับสเต็ปซิล
มันเป็นสมุนไพร ไทยนะที่มีประโยชน์มากเลย
แล้วตอนนี้เราก็มาคัดลูกนะครับลูกที่มันเสียนะครับออกนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เละๆเดี๋ยวมันจะทำให้ลูกอื่นเสียด้วยนะครับ
อ๋อนี่แบบ เน่าๆนิ่มๆเละๆใช่ไหมอันนี้กินไม่ได้เนาะ
ใช่ กินไม่ได้ครับเราคัดออกเลยเดี๋ยวมันจะไปทำให้ลูกอื่นเสียด้วยตามด้วยครับ
โอ้แต่ไม่ได้เชื่อนะแต่จริงๆผลเท่านี้แต่ว่าผลมีสรรพคุณเยอะมาก
ใช่ครับ
ช่วยรักษาได้หลายโรคเลยเนาะ
ที่เห็นผลทันทีก็คือมันเปรี้ยวครับ ได้ผลทันทีเลยครับ
เปรี้ยวแล้วชุ่มคอใช่ไหม
ใช่กินปุ๊บรู้เห็นได้ผลเลยครับ นี่ครับก็จะมีลูกเสียอย่างนี้นะครับ
อ๋
เราคัดออกเลยไหนกินไม่ได้เราคัดออกหมดเลยครับ
อ พอเราล้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มแจ่วป่ะ
จิ้มอะ จิ้มเกลือนะครับน้ำปลาจิ้มพริกน้ำปลาสักอย่างนึงทำอะไรก็ได้ที่มันอร่อยขึ้น
คือตะลิงปิงเนี่ยถ้ากินกับน้ำพริกอันนี้อาจจะอร่อยขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่มความอร่อยป่ะเดี๋ยวเราไป ที่โต๊ะกันเลยครับไปทำน้ำจิ้มกันเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวไม่มีฟิลเตอร์น่าเหี้ยมาก YouTube ที่เลยนะ เอาไหม
เอาเลยเดี๋ยวพี่ตัดเองเอา
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟนะครับที่ช่อง YinFinFood นะครับ YinFinFood วันนี้นะครับมา แนะนำการกินหมากอันนี้ครับหมากอันนี้ หมากตะลิ่นปินนะครับหมากตะลิงปิงหมากตะลิงปิงนะครับ นี่ครับ รสชาติจะคล้ายๆมะยมนะครับ ลูกจะคล้ายๆมะยมผสมมานั่น มะเฟือง มะยมผสมมะเฟืองครับรสชาติจะประมาณนั้นมะเฟืองเลย ก็เกือบเหมือนมะเฟืองครับตัวนี้
หมากตะลิงปิงภาษาอีสานว่าอะไรก๊อฟ
หมากตะลิ่งปิง
รู้ไหม โอเคสำเนียงได้
ผู้อีสานเป็นคนอุดรนะครับเป็นคนอีสาน 100% ตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่าพูดอีสานไม่ได้นะครับ
ทำไมคนอีสานกล้ามใหญ่ครับมีคนก็ถามมา
คนอีสานทำไมกล้ามใหญ่นะครับ
ขอดูกล้ามหน่อยได้ไหมนิดนึง
เมื่อวานโดดไป
เบ่งกล้ามหน่อยได้ไหม
เมื่อวานไปนั้นมาครับ จะเล่าให้ฟังครับเมื่อวานไปขึ้นต้นไม้เพื่อจะไปเอาหมากตะลิงปิงนี่นะครับบังเอิญขึ้นไปแล้วมันมีรังผึ้ง ไปโดนผึ้งต่อยแขนบวมครับเนี่ย สองข้างเลยครับ
มี FC ทักมาบอกขอดูซิกแพคพี่ก๊อฟหน่อย
ซิกแพคไม่มีช่วงนี้กินเยอะ
นิดนึงได้ไหมนิดนึงไหมเอาภาพซับเหงื่อหน่อย
ช่วงนี้กินเยอะ ช่วงนี้กินเยอะครับ
เหงื่อตกซับเหงื่อนิดนึง
ไม่เอาเรากินเราเดี๋ยวเรา
ซับเหงื่อซับเหงื่อ
ทำกินก่อนกินเสร็จแล้วเราค่อยโชว์ เดี๋ยวนี้นะครับมาทำสาธิตการกินก่อนนะอันดับแรกเราทำน้ำจิ้มก่อนเลยครับ ทำน้ำจิ้มให้ดูก่อนนะเมื่อกี้ผมก็แอบใส่น้ำปลาไปก่อนแล้วนะครับน้ำปลานี่ครับใส่ไปประมาณนี้ครับ
ประมาณ2ช้อน
ครับแต่อย่าไปใส่เยอะมากมันจะเค็มครับ ใส่พอสมควรนะครับอันดับสองเราใส่พริกเลยครับ
พริกกี่ช้อนครับ
พริกนี่ตามความเหมาะสมถ้าเราชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดถ้าเรา ไม่ชอบเผ็ดเราก็ใส่นิดเดียวพอครับแต่ผมชอบกินเผ็ดนะผมใส่เยอะเลย นี่ครับใส่ตามความเหมาะสมนะครับพริกนี่ใส่ ไม่มีกำหนดนะว่าต้องใส่เท่าไหร่แล้วแต่เราเลยครับ ใส่ประมาณนี้แหละอาจจะแดงๆนิดนึง ต่อไปนะครับเป็นน้ำตาลนะน้ำตาลผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำตาลนะครับผมก็ใส่นิดเดียวพอนะครับ แล้วแต่คนใส่นะครับผมไม่ชอบกินน้ำตาลเลยครับใส่พอที่นี่พอแล้วแต่คนนะครับ นี่ครับ เป็นคนไม่ชอบน้ำตาลผมก็ใส่นิดหน่อยครับน้ำตาลแต่ให้ดีนะครับใส่ประมาณช้อนหนึ่งเลยครับมันจะตัดเปรี้ยวได้ดีครับน้ำตาลนะจำไว้นะครับใส่น้ำตาลไปถ้าใครกินหวานได้ก็ใส่น้ำตาลไปประมาณช้อนหนึ่งเลยนะ อันดับต่อไปนะครับ ก็เป็นผงนัวครับผงนัว ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยครับใส่หลายแซ่บหลายครับแต่ผมก็ใส่ไม่เยอะครับ
กี่ช้อนครับ
แค่นี้พอครับไปปานกลางประมาณนี้พอครับ ใส่พอสมควรนะ
ยิ่งใส่ยิ่งอร่อยหรือเปล่าผงนัว
ยิ่งใส่ยิ่งอร่อยครับเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ใส่ หนักใส่นิดเดียวกลัว <laughs> ไม่กล้ากินเยอะอันนี้ที่เด็ดคือข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่ถ้าเราทำเองนะครับคั่วเองมันจะหอมมากๆนะครับแต่ถ้าเราซื้อมามันก็แล้วแต่ร้านนะครับ
ข้าวคั่ว
อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับข้าวคั่วเนี่ยอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ข้าวคั่วครับ มันจะแห้งๆนิดนึงครับแห้งๆนิดนึงเราเติมน้ำเปล่าก็ได้หรือว่าน้ำอุ่นถ้าให้ดีเติมน้ำอุ่นนะ น้ำอุ่นนี่ครับประมาณนี้ คนให้เข้ากันนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับไม่ต้องใส่อะไร หรือว่าถ้าเรามีหอมแดงเดี๋ยวผมหาหอมแดงดีกว่าเอามาใส่หอมแดง ครับ
ระหว่างก๊อปหาหอมแดงครับเรามาดูเฟิร์ส เฟิร์สนั่งรอกินอยู่
นั่งรอชิมอยู่ครับ
นั่งรอชิมตะลิงปิงกับอะไรนะน้ำพริกน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วพริกน้ำปลาครับ
นี่เจอหอมแดงแล้วครับตอนนี้ เราใส่หอมแดงเยอะไหมก๊อฟ
ใส่พอมีกลิ่นนิดหน่อยครับไม่ต้องใส่เยอะมาก
อ๋อให้พอมีสีสันใช่ไหม
มีกลิ่นมันจะกลิ่นหอม
มีกลิ่นด้วย
มันจะมีกลิ่นหอมเดี๋ยวเราลองใส่
ต้องซอยเล็กๆไหม
ต้องซอยถี่ๆนะครับทำหอมแดงครับ
ซอยถี่ๆเลยนะ
ถ้าทำพอสวยงามนะครับ ก็มีกลิ่นหน่อยๆครับเราใส่แค่ลูกเดียวก็พอครับเราไม่ได้ทำน้ำจิ้มเยอะครับ
แบบนี้เหรอ
นะครับประมาณนี้ก็จะใส่มันไม่มีเขียงครับเอาแบบนี้ไปก่อน ไม่มีเขียง
ใช้ประมาณลูกหนึ่งกำลังดีใช่ไหม
ใส่ประมาณนี้ครับ มันแสบตานะหอมนะ <laughs> ครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับหอมแดงเนาะ ที่เหลือเราก็คน คนให้เข้ากัน มีหอมแดง น้ำจิ้มก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ
ขอชมหน่อย โอ้โห น่ากินหอมข้าวคั่วมากเลย
ใจนี้จะไปเผ็ดนะครับผมชอบคนชอบกินเผ็ดนะครับเดี๋ยวเอางี้เลยหมักตะเลียนปิงนะครับเราหั่นใส่เลยดีกว่า
หั่นใส่เลย
ครับผมหั่นใส่เป็นแว่นๆ
ได้
หั่นเป็นแว่นๆ
หั่นเป็นแว่นๆนะ
ครับเป็นแว่นน้อยๆให้พอดีคำครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ มันก็แก้ง่วงได้ดีมากเลยนะครับสำหรับหมักตะลิงปิงนะเพราะมันรสชาติมันแบบเปรี้ยวจี๊ดขึ้นสมองเลยครับ
คือกินแล้วตื่นเลย
ครับเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจริงๆครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ
สมมติถ้าเมามากินได้ไหม
ได้นี่ยิ่งดีเลยครับ
ส่างเลยใช่ไหม
สางเลยครับเนี่ย สวงเลยสายอีสาน สวงเลยเทื่อเดียวสวงเลยครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับอันนี้สาธิตให้ชมกัน
คลุก
สาธิตให้ความจำ
คลุกหมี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 คลุก คลุกเห็นแล้วแบบ อันนี้ถึงแสบปากครับแต่ลำบากตูดนะครับอันนี้ ลองดูกันนะครับคำหนึ่ง
อะไร ตักให้ดูหน่อยสิอย่างนี้เหรอ
ใช่เอาหอมหอมด้วยนิดนึงครับ
หนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้น หอมด้วย จัด
นี่ประมาณนี้
เนี่ยไหนคนดูดิอย่างนี้นะโอเค เป็นไงบ้าง
โอชิ โอชิบอกเลยรู้เรื่อง ใครได้กินเนี่ยอร่อยมาก
เดี๋ยวให้เฟิร์สชิมบ้างเฟิร์สชิมบ้าง
เดี๋ยว ช้อนใหม่ช้อนใหม่
ก็บันใช้ซอส
มานี่ดูเฟิร์สครับคำใหญ่ๆเต็มเต็มเต็มคำ
แถมอีกลูกหนึ่ง
แถมลูกด้วย ใส่ไปก่อนหนึ่งลูก
อื้อหือ
เปรี้ยวปี๊ดเปรี้ยวปี๊ด
เปรี้ยวสะใจว่ะ
แล้วดูคำนี้ดูคำนี้ โอ้โห เป็นไงบ้าง
อืม
สุดๆไหม
อืมตาสว่าง
ตาสว่าง ปี๊ดเลยใช่ไหม
อืม โล่งเลยครับ
โล่งเลยใช่ไหม
สมองโล่งเลย สุดยอดอีกครับ
อีกคำไหนๆเขาดูดิอย่างนี้เลยนะ
นี่เลย
คำใหญ่ๆหอมใส่หอมด้วย
เก็บเลย
เอามาเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง
เก็บสแปร์เลย ขี้แตกแน่ครับเนี่ย
นะ
อืม
เป็นไงบ้างแซ่บมาก
อูมามิ
อูมามิ
ผงนัวเยอะอูมามิเลย
ผงนัวเยอะ
นิดเดียว
แบบนี้อร่อยดีกว่ากินเป็นลูก
ถ้าเป็นหั่นอร่อยอร่อยก็กินเป็นลูก
เพราะมันพริกมันซึมกว่าเยอะ มันจะไม่เปรี้ยวเกิน
อ๋อครับครับครับ
ถ้ากินจิ้มแล้วมันจะไม่เปรี้ยวเกินมันกินได้